สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ หน่วยเรียนรู้ที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันก็คือ ประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าคืออะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้ชมร่วมกันค่ะ แต่ขณะที่ชมเนี่ยคุณครูก็อยากจะให้เด็กๆได้ตอบคำถามไปในตัวนะคะ ว่าประสาทสัมผัสแต่ละอย่างเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาทั้งสองข้างของเราใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ถึงทิศทางต่างๆ ทำให้เรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่เดินไปมาได้ตรงทาง มือ แขน ใช้หยิบจับและสัมผัสสิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น เมื่อสัมผัสก้อนหิน จะรู้สึกแข็ง และเมื่อสัมผัสผลส้มจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเรา ใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เช่น เมื่อเรากินมะนาวจะรู้สึกเปรี้ยว และเมื่อเรากินช็อกโกแลตจะรู้สึกหวาน จมูกมีไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อดมดอกไม้จะรู้สึกหอม หรือเมื่อเดินผ่านกองขยะเราจะรู้สึกเหม็น หูใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา เช่น เสียงเครื่องจักรจะรู้สึกเสียงดัง เสียงพูดจะรู้สึกเสียงเบา
ค่ะเด็กๆสำหรับวิดีโอที่คุณครูให้เด็กๆได้ชมจบไปนะคะ ก็จะพูดถึงประสาทสัมผัสทั้งห้าโดยเป็นส่วนต่างๆของร่างกายของเรานั่นเองค่ะ คุณครูจะมาทบทวนกับเด็กๆอีกรอบนะคะ ประสาทสัมผัสส่วนที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ตาของเราค่ะ ประสาทสัมผัสส่วนที่สองนะคะ ก็คือจมูก ประสาทสัมผัสส่วนที่สามนะคะ ก็คือปากและลิ้นนะคะ ประสาทสัมผัสส่วนที่สี่ ผิวหนังแล้วก็มือ ประสาทสัมผัสส่วนที่ห้านะคะ ก็คือหูของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ถึงประสาทสัมผัสอยู่สองส่วน ได้แก่ตาแล้วก็จมูกนะคะ เราจะมาดูว่าตาและจมูกมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ สำหรับตาเราจะใช้ในการมองเห็นค่ะเด็กๆ เด็กๆใช้ตาในการมองเห็นอะไรบ้างคะ ใช่แล้ว ตานะคะ เราก็จะใช้มองสิ่งต่างๆรอบตัว ใช้อ่านหนังสือ หรือใช้มองกระจก อ่า นี่คือประโยชน์ของตาเลย ต่อไปเรามาดูจมูกนะคะ จมูกของเราเนี่ยจะใช้สำหรับดมกลิ่นค่ะเด็กๆ แล้วกลิ่นที่เราดมเนี่ยก็จะแบ่งออกไปสองอย่างก็คือ กลิ่นที่มีความหอมกับกลิ่นที่ ดมแล้วรู้สึก เหม็น อ่า อย่างเช่นกลิ่นหอมนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ น้ำหอม หรือเป็นกลิ่นอาหาร กลิ่นผลไม้อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยหอมมากๆเลย ใครเคยกินบ้างคะ อ่า ส่วนการใช้จมูกดมกลิ่นที่มีความเหม็น นั่นก็คืออย่างเช่นขยะเน่าเสีย น้ำเสียนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เวลาเราดมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามีความเหม็นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็เอามาให้เด็กๆได้รู้จักทั้งอยู่สองส่วนนะคะ ก็คือตาและจมูกค่ะ ส่วนการบ้านในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกระบายสีภาพที่ใช้ประสาทสัมผัสตาค่ะ จากที่เราเรียนไปแล้วนะคะว่าตาเราจะใช้ในการมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ คุณครูก็มีภาพที่ใช้ประสาทสัมผัสตามาให้เด็กๆดู โดยให้เด็กๆเลือกระบายสี และภาพไหนที่ไม่ใช่การใช้ประสาทสัมผัสตา ให้เด็กๆไม่ต้องระบายสีนะคะ อย่างภาพที่หนึ่งจะเป็นแว่นตา ภาพที่สองรุ้งกินน้ำ ภาพที่สามแว่นขยาย ภาพที่สี่หนังสือ ภาพที่ห้าเด็กกำลังคุยโทรโข่งและภาพที่หกเป็นรองเท้านะคะ เด็กๆ เด็กๆลองดูนะว่าภาพไหนเราใช้ประสาทสัมผัสตาบ้าง อย่างเช่น ภาพที่หนึ่งที่คุณครูเอามา แว่นตา เราใช้ในการมองเห็นใช่ไหมคะ ถ้าใช่นะคะ เราก็จะมาระบายสีแว่นตาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ อ่าแว่นตานะคะเราก็จะใช้ในการมองเห็นสำหรับคนที่มีสายตาสั้นนั่นเองค่ะ ต่อไปที่คุณครูอยากให้เด็กๆดู คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างภาพนี้เด็กๆกำลังคุยโทรโข่งแบบนี้เราใช้ประสาทสัมผัสตาในการพูดไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราใช้ตาในการมอง แสดงว่าภาพนี้จะไม่ระบายสีนะคะ เหลืออีกภาพที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆไปทำกลับมาให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ